มาแล้วครับผม เฮ้อ แต้มแรกแก้งใต้ โอ้ มาตรฐาน
คือเก่า
เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วตัวสวยๆ พี่ได้เฮา
เหงา
<coughs> ฮะ อย่างน้อยก็มีครับผม
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง เหตุไหนเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ
<laughs> เอามาแล้วครับผม แต้มแรก บ่ได้รอครับผม ตอนนี้ก็ยังเวลาเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวได้รอบเวลาพุ้นละ จังสิบู๊กัน นี่ครับ โอ้ มาใส่คำใหญ่เด้ <laughs> คำโตด ไปครับ ลุยต่อไป นักสู้แห่งอำเภอโพธิ์ไทร ทีมงานเลาะเล่นกินมาหาชัยแน่นอน กับเหยื่อตกปลาเลาะเล่นกินครับผม เหยื่อตกปลากดนะครับ ไม่มีแห้ว มีแต่หาว
ยุ่งครับน้อง
นี่ครับ เป็นบรรยากาศเล่นม่วนๆ ครับผม ออกมาหาพักผ่อน รีแลกซ์ รีแลกซ์นะครับผม ฮะ แต้มแรกมาละ รอตอนดึกๆ ครับผม จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจักหน่อยย่างไก่ครับ